คปภ.เปิดการศึกษาอบรมซุปเปอร์วปสรุ่นที่สองสุดยอดผู้นำวิทยาการประกันภัยระดับสูงโดยเน้นวางแผนดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ เมื่อเร็วๆนี้ดร.สุทธิพลทวีชยการเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือเลขาธิการคปภ.ได้เปิดการศึกษาอบรมหลักสูตรสุดยอดผู้นำวิทยาการประกันภัยระดับสูงหรือซุปเปอร์วปสรุ่นที่สองโดยมีผู้บริหารระดับสูงจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชนซึ่งเป็นศิษย์เก่าหลักสูตรวปสตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งถึงรุ่นที่เก้าจำนวนห้าสิบคนร่วมงาน ดร.สุทธิพลทวีชยการเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยได้มีการเปิดเผยข้อมูลว่าฝ่ายสถาบันวิทยาการระดับสูงสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยได้มีการเปิดการศึกษาอบรมหลักสูตรสุดยอดผู้นำวิทยาการประกันภัยระดับสูงซูเปอร์วปสรุ่นที่สองขึ้นเพื่อระดมความรู้และประสบการณ์จากศิษย์เก่าวปสตั้งแต่รุ่นหนึ่งถึงรุ่นที่เก้าเพื่อดึงพลังของนักศึกษามาใช้ภายใต้แนวคิดแบบใหม่มั่นใจว่าหลักสูตรสุดยอดผู้นำวิทยาการประกันภัยระดับสูงหรือวปสรุ่นที่สองจะเกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและผู้บริโภคอย่างแน่นอน
ก็คือเป็นการนำเอา ผู้มีประสบการณ์นะครับ ก็คือศิษย์เก่าวปสตั้งแต่รุ่นที่ หนึ่ง ถึงรุ่นที่ สิบ โดยเราคัดเลือกเอา the best นะครับของจากรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ย แล้วก็เชิญเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยเรายังไม่เรียกว่าเป็นการอบรมเนี่ย เป็นการที่เรามีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้พี่ๆตั้งแต่รุ่น หนึ่ง ถึงรุ่นที่ สิบเนี่ยนะครับที่ท่านมีประสบการณ์เนี่ยมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์โดยเรามีโจทย์ให้ ซึ่งรุ่นซุปเปอร์วปสรุ่นที่สองเนี่ยเราให้โจทย์ก็คือว่า ทำยังไงเรื่องของ เรื่องของประกันสุขภาพนะซึ่งเราคิดว่าเป็น hot issue ของเรื่องของประกันภัยนะแล้วเป็นอะไรที่คนไทยเนี่ย ต้องการที่จะเห็นคำตอบนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จากสถานการณ์ขณะนี้ที่มีสังคมผู้สูงอายุ มีเรื่องของโควิด มีโรคต่างๆที่อุบัติใหม่เยอะแยะหมดเลยเนี่ยระบบประกันภัยจะช่วยอย่างไรเพน
ดร.สุทธิพลยังกล่าวได้ว่าหลักสูตรสุดยอดผู้นำวิทยาการประกันภัยระดับสูงหรือซุปเปอร์วปสรุ่นที่สองนี้จะมีความแตกต่างจากซุปเปอร์วปสรุ่นที่หนึ่งโดยซุปเปอร์วปสรุ่นที่สองจะเน้นการเจาะลึกไปถึงการวางแผนผลิตภัณฑ์ประกันภัยให้กลุ่มผู้สูงอายุซึ่งสอดคล้องกันกับสังคมไทยที่ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มตัว
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ